สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อเวลา 18:51 น.วันที่ 14 กรกฎาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ตามลำดับดังนี้ นายอามัด อับดุลเลาะห์ อัลฮายารี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรบาห์เรนประจำประเทศไทย นายเกต ปีเตอร์ ราเดอร์ เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทย ในโอกาสนี้ นางกาตารีนา เกอร์นาโร ภริยาเอกอัครราชทูต ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจคนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ